ครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับข่าวเด็ด7ย่านน้ำกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็มาประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับอากาศวันนี้นี่เองเราก็มาดูกันที่จับตาอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนและฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ก็จะมี ผลกระทบในช่วงวันที่ 1-3 เมษายน 2565 นี้นะครับก็จะประกาศเป็นฉบับที่ 1 ลงในวันที่ 30 มีนาคม 2565 นั่นเองครับในช่วงวันที่ 1-2 เมษายน 65 นี้บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าวในขณะที่ประเทศไทยตอนบนก็จะมีอากาศร้อนมากทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงมีฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้ในเป็นระยะแรกและหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรงโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือภาคอีสานอุณหภูมิก็จะลดลงถึง 5-7 องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิก็จะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจาก ลมกระโชกแรงฝนฟ้าคะนองและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึง ฟ้าผ่าที่จะอาจเกิดขึ้นได้โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่เกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนั่นเองและให้ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้อันหนึ่งย้อนความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศเวียดนามตอนล่างและปลายแหลมยวนในช่วงวันที่ 1-3 เมษายน 65 นี้ทำให้ลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นส่งผลให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ส่วนชาวเรือควรเดินเรือก็ด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนั่นเอง จึงขอประกาศให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็สามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้เลยนะครับ หรือที่โทร 023994012 ถึง 13 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองครับ ประกาศณวันที่ 30 มีนาคม 2565 เวลา 5 นาฬิกานั่นเองครับ กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ 30 มีนาคม 2565 เวลา 17 นาฬิกานั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง สุดท้ายนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ